สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนแลงเด้อจ้า มื้อนี้กะ ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว ยามหนาวเริ่มเข้ามาเลย หัวลมก็ออกแหละ ลมแรงแล้วก็หนาวพร้อมพี่น้องเอ้ย แลงมาแล้วก็น้องนัทสิเข้าครัวเด้อจ้า สิหุงข้าว หุงข้าวแล้วก็สิเฮ็ดของกินกินข้าวกับน้องทองเด้อพี่น้อง น้องนัทกำลังหุงข้าวยังบ่สุกดอก กำลังหุดอยู่เลย กำลังจะหุงข้าว ว่าสิเฮ็ดกะเพรากินให้น้องทองเฮ็ดให้กินพี่น้องเอ้ย น้องทองเพิ่นก็ ยังบ่มาแต่โรงเรียนอยู่ พอดีอั่นข้าวสุกอิหยังสุกเพิ่นก็คือสิมาแต่โรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลมพี่น้องเอ้ยลมมาแรงแรงหนึ่ง เมื่อวานนี้แรงแรงคัก มื้อเช้านี้ก็โคตรแรงขี้ฝุ่นหาก็จนว่าล้นเรือนน้องนัท <laughs> ขี้ฝุ่นแท้ขี้ฝุ่นว่า ลมแท้ลมว่า พอดีตาเมฆเพิ่นมานำหลิ้นนำเอื้อยนัทอีกแล้วแม่มๆขนมแม่มๆๆๆพู้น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  <laughs> แม่มๆๆๆแซ่บบ่อ้ายหึแซ่บบ่พู้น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  <laughs> มื้อนี้น้องนัทก็สิเฮ็ดของกินกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สู่น้องลุงน้องทองเลยมื้อนี้น้องลุงก็สิมากินข้าวนำนัทสิเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วสิเฮ็ดสิเฮ็ดแกงจืดกับอ่าแม่นแล้วสิเฮ็ดแกงจืดแล้วก็กะเพราเด้อจ้าก็หุงเรียบร้อยแล้วง่ายเนาะแซ่บบ่อ้ายแซ่บบ่พู้นอร่อยไหมจ๊ะพอดีน้องนัทกำลังข้างหม้อสิเฮ็ดแกงจืดเฮ็ดแกงจืดแล้วแล้วจึงสิเฮ็ดกะเพราเด้อพี่น้องเด้อป้อนแล้วแน่ป้อนแล้วแน่อืมอร่อยจังเลยผมป้อนเอื้อยพี่น้องมาเร็ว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 เมฆเมฆเมฆมามัมแล้วมามัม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 ดูกินเป็นป้อนเอื้อยโอ้ยอ่ะกินกินกินโอ้ยโอ้ยอยากเด้ป้อนแหน่บาทหนึ่งป้อนเร็วป้อนเร็วป้อนหน่อยเร็วอืมอืมอืมแซ่บเลย <laughs> เนี่ยกินขนมถึงน่ะป้าโทขึ้นฮอตโต๊ะพู้นน่ะ ระวังน้องตกเด้อน่ะ
สบายดีจ้าปะลุง
น้องลุงหากะเลิกโรงเรียนบ่
โดย
เลิกดนเนาะเจ้าเรียนเพิ่มบ่
อืมบ่ได้เรียนเพิ่ม
อ๋อวันศุกร์บ่ได้เรียนเนาะเพิ่นก็เกลือเป็ดเกลือไก่เรียบร้อยแล้วบ่
โดย
น้องทองเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้วเพิ่นนั่นกำลังย่างไปเอาอั่น
หมู
หมู
หมูสับ
หมูสับจ้าสิเฮ็ดแกงจืดหมูสับบัดนี้
ขอมา ขอมาเห็ดผัดกะเพราแล้วกันแกงจืด
แม่นหมูสับน้องลุงมาทำแกงจืดหมูเอื้อยนัทมาเฮ็ดกะเพราคนละครึ่งเนาะ
โดยไอ้นายเห็ดกะเพราน้องเห็ดแกงจืด
น้องลุงเฮ็ดเป็นซะบ่
เป็น
มาแล้วโชว์ฝีมือเด้อซะเด้อ
อืม
นั่นน่ะก็กำลังอันน่ะจะหน่อยสิใส่หัวใส่เท้าพร้อมนี่น้องทองเอามาแล้ว
ใส่แต่รสดี
อืมแบบดีขนอยัง
ถ้ามีแครอทต้องใส่แครอท
แย่น้องทองมามาแล้วเดี๋ยวเออใส่น้ำมันมันอนาคต
ใส่จะมา
<laughs> เอาน้ำมาใหม่ตาเมฆพี่น้องเอ้ยแฮงกี้ก็มามาหลิ่นน้ำไม่เท่าน้อยเด้อพี่น้องเด้อใส่เกิบไปซะกันน่ะป้า
เอาเสืออันแม่เจ้าให้แม่
ใครอะเมฆใครอะ <laughs> จับเลย เตรียมแหล่แล้ว จับเลยดิจับเลย เออไอ้แม็กกี้ใส่เกิบยังอ่ะนี่
เกือบดูมา
เกือบดูม
บาน
หากระเตะบานแล้วบ่สนะบ่ใส่บักโซถ่าเบิ่งดูค่ะ <laughs> สนะบ่เตะบานน่ะเฮ้ยยังอะนะผู้ผู้ไปส่งส่งยำแน่ผู้ตาเมฮะพูนพูนไอ้ใส่หมวกอีกคุณนะเต้ยตาสั่งเลยเหินเหินเหินใส่ปีหน้ามาเด้อเออน่ะหึนเลยเนาะเฮ้ยเห็นไหมดิ่งจนไหนถ่ายกินข้าวน้ำข่อยเด้อเอาน่ะโอ้ยสั่งเด้สั่งเด้เห็นไหม <laughs> สั่งเด้พี่น้องเอ้ยเหินไปใส่ตัวอาบน้ำมาใหม่เหินเหินน้องนัดกะกำลังต้มเด้อจ้า ใส่หัวใส่เท้าพร้อมพี่น้องเอ้ยจักแม่นแนวหรือบ่แม่นแต่น้องนัดใส่ไปแล้วมันก็ได้กินได้คือกันหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่แกงจืด ต้มถ่าหมูสุกดีกะหัวไชเท้าสุกเด้อจ้า แล้วก็สิใส่ผักแล้วก็เรียบร้อยปรุงเครื่องก็ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังยากเฮ็ดนี่แป๊บเดียวเองถ่าหมูสุกกับหัวไชเท้าเรียบร้อยจ้าน้องสิเอาผักลงเลยผักหอมบัวเอาลงตอนสุกเรียบร้อยหมดทุกอย่างผักสุกแป๊บเดียวหรอกพี่น้องเอ้ยผักบัวก็เอาลงเลย
วันนี้เราบริษัทหรอ
ใส่แต่ให้อันซุปมันก็ใส่เดี๋ยวคนหน่อยหนึ่งเหลือเต้าหู้มานี่
กี่ไอติม
อ่ะผักสุกแล้วแล้วเราก็สิเอาเต้าหู้ลงเลยจ้าเต้าหู้ลงเลยเราก็บ่คนหลายเพราะว่ามันสิแตกอันนี้ก็สิทำกะเพรานะจ๊ะทุกคนอืมได้ได้สิ่งทำให้
น้องก็ไม่กินน้องตกเลย
อ่ามาเลยกะเพราต่อจ้าเก็บ คั่วหอมๆไฟเฮาก็แห้งๆพี่น้องเอ้ย เนื้อลงเลยจ้า ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนื้อนะ น้ำก่อน เอาน้ำจืดแกงจืดใส่ โอ้ยเผ็ดสุดดัง นี่ไฟเขาก็ขักแฮงเลย โอ้ย ใบกะเพราพี่น้องเอ้ย ท้องไปเพื่อนน้องลงมากินข้าวเร็ว เรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยจ้า แกงจืดนี่เอาตักก่อน เต้าหู้พร้อมนะพี่น้องตักก่อน มีหัวไชเท้ามาด้วย สิตักเป็นจานดิถ้วยเดียวเลยก็ตักเป็นสองถ้วยเอาเนาะพี่น้อง ยังบ่ถึง ถ้วยเดียวเอาก็ได้ โอ้ยถอกใส่ก้อนมันเลย เอาโกโกโก ล้นพี่น้อง นี่ไง นี่เรียบร้อยอันนี้แล้วก็กะเพรานะจ้าทุกคน